ทอมกับแบนเป็นวัยรุ่นคู่หนึ่งที่พยายามที่จะสร้างบ้านอยู่เป็นของตัวเอง แต่เนื่องจากว่าเขามีปัญหาเรื่องอิฐไม่พอ เราเห็นความตั้งใจที่อยากจะมีบ้านเป็นของเขาก็เลยมาชวนกันมาลงแขก ช่วยเขาทำอิฐเพื่อให้เขามีอิฐพอจะได้เริ่มต้นสร้างบ้านได้ ทอมเป็นช่างตัดผมแต่วันเนี้ยเขาก็มาเล่นดิน เพื่อที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองให้ได้ ในการทำอิฐนั้นเราที่นี่เขาซื้อดินเป็นรถมา เราก็เลยง่ายขึ้นไม่ต้องขุดมาก แค่ดึงดินออกมาทำเป็นคันกั้น เพื่อที่จะขังน้ำให้ได้ การสร้างบ่อดินเริ่มจากด้านข้างของกองดินไม่ควรทำบนยอดของกองดิน เพราะว่าน้ำจะซึมลงลึกแล้วมันจะผสมไม่ได้แล้วมันจะแน่นมาก การเอาดินจากกองดินมาทำเป็นอิฐจะต้องเริ่มที่ขอบข้างนอก กวาดดินออกมาทำเป็นคันนารอบๆก่อน เสร็จแล้วก็ปรับข้างในให้เสมอกันทำให้กลายเป็นบ่อเพื่อที่จะเอาน้ำขังไม่ให้น้ำไหลหนีก็ถือว่าใช้ได้ ดินที่จะแช่น้ำเนี่ยไม่ควรจะลึกเกิน1 คืบ นั่นถือว่าลึกที่สุด เมื่อทำขอบบ่อเสร็จแล้วก็เปิดน้ำขังให้ท่วมดินแล้วก็ไปนั่งรอเพื่อให้ดินซับน้ำให้เต็มที่ อย่าเหยียบเลย โดยเฉพาะถ้าดินนั้นเป็นดินเหนียวต้องแช่นานขึ้น ต้องรอให้น้ำซึมเข้าไปในดินให้มากที่สุดก่อน จึงจะลงเหยียบได้ ทดสอบง่ายๆ โดยการลงไปเหยียบก่อน ถ้าเหยียบแล้วเท้าเราไม่จมลงถึงพื้น อย่าเพิ่งเหยียบ ให้ไปนั่งรอ ถ้าน้ำหมดให้เติมน้ำแล้วนั่งรอ แต่ถ้าเท้าเราลงไปถึงพื้นล่างได้ เหยียบต่อให้เละได้ ดินที่นี่มีหินแหลมๆเยอะมาก ก็เลยทำให้การเหยียบไม่สนุกเท่าไหร่ ก็เลยจำเป็นต้องใช้จอบช่วยพรวน โดยวิธีใช้จอบพรวนเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับดินที่มีหินเยอะๆที่เหยียบไม่ได้ ก็พรวนไปเรื่อยๆแบบนี้ ให้มันเละนิดหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ แต่ไม่ควรทำให้นานเกินไป ต่อมาก็คือการเติมแกลบหรือเส้นใยลงไป ไม่มีอัตราส่วนว่าใส่เท่าไหร่ แต่ให้ใส่ลองดูเข้าไปว่าบ่อนี้ใส่1กระสอบ แล้วก็ทำอิฐไว้ดูตอนเช้าตอนเย็นมาดูว่ามีรอยร้าวไหม ถ้าร้าวก็เติมแกลบเข้าไปอีกเท่าตัว ถ้าไม่ร้าวก็เอาที่เหลือทำอิฐต่อได้เลย แกลบก็ได้ฟางก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใหญ่ไม่ยาวเกินไปใช้ได้หมดเลย เมื่อผสมเข้ากันได้พอดีทดสอบง่ายๆโดยการเหยียบลงไปแล้วถอดเท้าขึ้น ถ้ารอยเท้าปิดเลยแสดงว่าเหลวเกินไป ถ้ารอยเท้าค่อยๆปิดแต่ไม่สนิทถือว่าพอดี จากนั้นก็เอามาทำอิฐได้เลย นี่คือแบบพิมพ์ที่จะใช้ในการทำอิฐ ซึ่งมีขนาด 4 คูณ 8 คูณ 16 นิ้ว คือหนา 4 นิ้ว กว้าง 8 นิ้ว ยาว 16 นิ้ว ก่อนจะทำอิฐ ทุกครั้งจะต้องเอาน้ำ เช็ดพิมพ์ให้เปียกก่อน ซึ่งมันจะช่วยทำให้ไม่ติดพิมพ์นั่นเอง และ พิมพ์จะทำช่องเดียวก็ได้ หรือหลายช่องก็ได้ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนั่นเอง ถังที่จะใช้ตักดินควรเอาน้ำใส่ก่อนเสมอ เพื่อไม่ให้มันติดดินนั่นเอง เวลาเทออกมันจะไหลง่าย ไม่ติดดินไม่ต้องขูดมาก การใช้แรงงานเด็กเป็นสิ่งที่สนุก เพราะว่าเด็กจะชอบมาก และเขาไม่รู้จักเหนื่อยทำได้นานและเก่ง ได้พิมพ์มาปุ๊บก็เอาวางไว้บนดินที่ราบๆ เสร็จแล้วก็เทดินลงไป แล้วก็ปาดให้เสมอกัน จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ไม่ต้องพิถีพิถันมาก แค่ปาดให้เสมอแล้วยกพิมพ์ออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดมาก ถ้ากดมากแสดงว่าดิน ข้นเกินไป ต้องเอาน้ำเติมเข้าไปในบ่อ แต่ถ้ามันติดพิมพ์ก็แสดงว่าข้นเกินไปเช่นกัน แต่ถ้าถอดพิมพ์ออกแล้วมันไม่อยู่ตัวก็แสดงว่ามันเหลวเกินไป นี่คือพอดีมาก ถอดพิมพ์ออกมันรักษารูปทรงได้ดี นี่คือพอดีเลย จากนั้นก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าทำไม่หลายคนใช้พิมพ์ช่องเดียวแบบนี้สะดวกที่สุด แต่ถ้าหลายคน พิมพ์อาจจะทำเป็น 5 ช่อง 10 ช่องก็ได้ แล้วแต่เราจะออกแบบการทำงานแบบไหน บางครั้งถ้าเราทำเยอะเราก็ใช้รถไถนา ใช้แบ็คโฮในการผสมดินได้ แต่ถ้า เราไม่ทำเยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องจ้าง หรือหาเครื่องจักรใหญ่มา เราทำเองแบบนี้ก็ง่าย พอเราทำอิฐตากแดดไว้ อย่างน้อยๆ 2 วัน ถ้าเราต้องการให้มันแห้งเร็ว เราก็จะพลิกก้อนอิฐตั้งขึ้น การตั้งก้อนอิฐ ด้านข้างแบบนี้จะทำให้อิฐแห้งเร็วมากขึ้นเท่าตัว ฉะนั้นถ้า เรามีพื้นที่น้อยการรีบตั้งก้อนอิฐขึ้นก็สะดวกมาก การทำอิฐดินเป็นเรื่องที่ง่ายและสนุก แต่หลายๆคนก็มักจะคิดว่ามันหนักมันยาก แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะง่ายมาก ฉะนั้นท่องจำคาถาที่สำคัญอยู่เสมอว่าถ้ามันยากและมันช้า แสดงว่ามันผิด ฉะนั้นให้หยุดทำมานั่งคิดว่า ทำให้มันง่ายได้ยังไง แล้วให้ทดลอง ทำ อะไรที่แตกต่างออกไป ทำแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้าง จนกระทั่งเราพบความง่าย เพราะทุกอย่างมีความง่ายซ่อนอยู่เสมอ อย่าทนกับความยากความช้า มันไม่สนุก ฉะนั้น ต้องหาความง่ายให้เจอให้ได้ การทำวันแรกจะช้าเสมอ วันนี้เรา5คน6คนทำวันแรกได้แค่500ก้อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าวันต่อไปเราจะรู้จักเทคนิคที่ง่ายขึ้น เราอาจจะได้ถึง1,000ก้อนได้ นี่คืออิฐดินที่ทำได้ในวันนี้มันง่าย การลงแขกทำให้มันง่ายขึ้นและสนุกขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงแขกคือกินข้าวจะอร่อยมาก ทำให้เราทำงานใหญ่ๆเยอะๆได้ โดยไม่ต้องใช้เงิน และก็สนุกมาก การลงแขก เป็นสิ่งที่จะต้องนำกลับมาใช้ในชีวิตจริงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการพึ่งกันเอง คือการพึ่งตนเอง การพึ่งตนเอง สนุกกว่าการพึ่งเงินเยอะทีเดียว